น้ำฮะพี่ณัฐ พี่ณัฐ
ไอ้เต้าหู้ น้ำบ้าอะไรเรานี่มันยาดอง
น้ำจริงๆนะฮะ น้ำลำยองนั่นนะฮะ กลับมาแล้วฮะ
ค่ะเชิญค่ะ
มีน้ำเพียบเลยฮะ
เยี่ยมเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสาวสะดุ้ง กำลังช้างสาร กำลังเสือโคร่งมีฮะ
มีทุกแบบเลย
ไอ้เต้าหู้ ไม่มีร้านอื่นแล้วเหรอ
ไม่มีค่ะร้านนี้ร้านเดียวค่ะคุณลูกค้า
ผมลองมาแล้วฮะร้านนี้ดีสุดแล้วฮะ
เลือดลม
ผมขอนี้กลับบ้านได้ไหมฮะผมดีใจเลยฮะ
เฮ้ยเต้าหู้พอแล้วพอแล้ววาง
ได้ค่ะ ค่ะราคาพิเศษไม่แพงเลยนะคะ
ไม่เป็นไร
วาง
ชุดเซ็ต กินไหมฮะพี่ณัฐ มีของดองด้วยนะฮะ
นะคะลองดูนะคะเลือดลมจะดีมากเลยนะคะ
มันกินไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ฮะ